<laughs> พูดถึงเรื่องในหน้า TikTok หน่อยนึง ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกค่ะ เราไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะหรอก จริงๆนะ แต่ เทคนิคของเต้าก็คือจับของที่ใช้ในชีวิตประจำวันมารีวิวค่ะ อย่างเช่นกาแฟเนี่ย เรากินทุกวัน อุปกรณ์ก็ใช้ทุกวัน เพราะงั้นก็ แนะนำเลยนะถ้าสำหรับเต้าคิดว่าแนะนำเลยนะว่า อย่าเพิ่งลงทุนอะไรมาก เราหยิบของที่เราใช้จริงในชีวิตประจำวันอะ มารีวิวค่ะ เพราะว่าเรารู้จักมันดีที่สุด เพราะเราใช้มันอยู่แล้ว อย่างเจ้าเนี่ยหม้อเนี่ย ก่อนที่จะมีช็อปอีกมั้งเนี่ยเจ้าซื้อมาเนี่ยต้องมีหม้อตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็หยิบมารีวิว ในสิ่งที่ต้องมีกาแฟต้องกินอยู่แล้วต้องก็รีวิวในกาแฟที่ต้องมี อย่างอุปกรณ์ต่างๆ คือต้องมีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเราสามารถ เป็นนายหน้า เรียกว่าเป็นคนธรรมดาที่รีวิวของจริงๆ แบบเรียวๆเลย เป็นของที่เราใช้จริง มีอยู่แล้วเนาะไม่ต้องซื้อมาแบบใหม่อะไรเงี้ย หลายคนตามเทรนด์แบบว่าเข้าแบบเห็นนั่นนี่คนขายเยอะคนขายดี ก็ซื้อมาจะกลับมารีวิว แต่คือความจริงแล้วอ่ะการรีวิวที่ดีมันควรจะเป็นรีวิวของที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน นี่เรียกว่าการรีวิวของจริง ไม่ใช่เราซื้อมาใหม่แล้วแบบ ฉัน อยากจะรีวิวตัวนี้เพราะว่าเห็นมันบูมมีคนแบบ สั่งกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะมันเป็นการลงทุนแล้วนะแบบนั้นนะถ้าเรารีวิวของที่เรามีแล้วก็ปักตะกร้าไว้นั่นคือ เราก็คือได้ประสบการณ์ในการทำรีวิวใช่ไหมแต่คือ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเพราะว่ามือถือเรามีอยู่แล้ว อุปกรณ์เรามีอยู่แล้ว ของในชีวิตประจำวันต่างๆ เรามีอยู่แล้ว เราแค่หยิบมันขึ้นมารีวิว แค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องลงทุนเพราะว่าบางครั้งต้องเปิดโพสต์ไปต้องเห็นแบบบางคนบอกว่าซื้อของมามากมายทำรีวิวแล้วก็แบบขายไม่ได้เลย ต้องมองว่ามันผิดวัตถุประสงค์นะถ้าเราจะรีวิวหยิบของที่มีในชีวิตประจำวันแล้วมาค้นดู ในตะกร้าว่ามีไหมมีของชิ้นนี้ไหมในตะกร้า ถ้ามีเราเอาของที่เรามีมารีวิวก่อน มารีวิวปักตะกร้าไว้ แล้วก็บอกเขาว่าเราปักตะกร้าตัวนี้เราใช้จริงนะ ตัวนี้นะ หนึ่งเราเป็นรีวิวที่มีคุณภาพ เพราะเราใช้งานจริง เราใช้มันอยู่ทุกวัน เรารู้จักมันดี นี่คือก็คือเป็นการรีวิวจริง ๆ แบบที่แพลตฟอร์มเขาอยากได้เนาะเพราะเราไม่ได้เป็นแบบ บุคคลสาธารณะหรือว่าดาราอะไร เราเป็นคนธรรมดาที่เราใช้ของจริง ๆ แล้วก็ทำคลิปลง แค่นั้นเอง มันก็เห็นไหมล่ะ มันก็ดี มันก็ดีตรงนี้ เพราะงั้นของที่เต้าใช้รีวิวเต้าไม่ได้ซื้อมานะหมายถึงว่าเต้าไม่ได้ซื้อมาใหม่นะ เป็นของที่เต้าใช้จริง ๆ อยู่แล้ว มีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันทั้งหมดเลย เนี่ย อันนี้ก็มีอยู่แล้วซื้อมาเป็นปีแล้วเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ รวมถึงเมล็ดกาแฟ โต้กินอยู่แล้วทุกวันเหมือนกันค่ะ กินแล้วก็คือเอามาบอกต่อว่าดีนะ ตัวนี้ดีนะ หม้อ ถ้าทุกคนเห็นสภาพหม้อ ไม่ใช่ซื้อมาใหม่มารีวิวแน่นอน <laughs> ดูจากสภาพมันก็รู้แล้ว ซื้อมาเป็นปีค่ะ สำหรับหม้อตัวเนี้ย กาแฟผงชาพีชแล้วก็กินจริงๆ ชงกินเองแล้วก็ถ่ายคลิปรีวิวไปด้วย มันต้องเริ่มจาก สิ่งที่เรามีก่อน โดยที่จะได้ไม่ต้องอย่าซื้อ คือถ้าบ้านไหนมีไม้แขวนผ้าอ่ะไปดูซิว่าในตะกร้ามีไม้แขวนผ้าที่เราใช้หรือเปล่า search มาปักตะกร้า นั่นคือการรีวิวเริ่มต้นที่ไม่ต้องลงทุนสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีงบที่จะซื้อของมาลงทุน แต่ถ้าสมมติว่าเจอของที่ใช่ถูกใจจริงๆ ก็สามารถซื้อมาใช้จริงแล้วก็รีวิวได้นะ แต่สำหรับเต้าจะเริ่มแบบนี้ค่ะ เริ่มจากของที่ต้องมีก่อน ของที่มีในชีวิตประจำวัน เครื่องบดก็มี อุ้ยขอโทษ เครื่องบดก็มีอยู่แล้ว นี่ก็หยิบขึ้นมาทำมารีวิว กาแฟก็มีอยู่แล้ว หม้อก็มีอยู่แล้ว เพราะงั้นใช้ของที่เรามีก่อน อันดับแรกเลย เราจะได้ไม่ต้องลงทุนเสียเงิน แล้วอินเทอร์เน็ตมีอยู่แล้ว โทรศัพท์มีอยู่แล้วถูกไหมคะ อาจจะ แรกๆที่ต้องทำรีวิวนะต้องไม่ได้มีขาตั้งกล้องด้วยซ้ำต้องขอตัวอย่างมาเนาะตัวขาตั้งกล้องแต่จะไม่ได้รีวิวนะเต้าปักตะกร้าไว้อยู่แต่คือไอรีวิวไป 2-3 ครั้งอะไรเงี้ยแต่ใช้ดีจริง ทุกคนคือเดี๋ยวนี้ขาตั้งกล้องมันมีเยอะมากราคาหลักสิบหลักอะไรเงี้ยไม่แพงเลย ใช่ไหมคะ แล้วก็เอามา ตั้งแล้วก็รีวิวของได้ หรือว่าจะใช้มือเราถ่ายก็ได้ หรือว่าใครมีเพื่อนมีคนที่อยู่ด้วยในชีวิตประจำวันก็ให้เขาถ่ายให้ก็ได้เห็นไหมอ่ะเพราะงั้นการทำรีวิวเนี่ยการทำรีวิวหรือว่าทำในหน้า TikTok ต้องมองว่าเริ่มต้นด้วยการไม่ลงทุน ไม่อย่าโหมซื้อมาเห็นอันนั้นเห็นตามกระแสนั่นดีนั่นนี่แต่เราไม่เคยใช้มาก่อนเลย แต่ถ้าเราอยากใช้ซื้อมาได้ซื้อมาใช้ถือให้คิดว่าเราซื้อมาใช้นะคะให้คิดว่าเราซื้อมาใช้อย่าไปคิดว่าเราจะซื้อมาขายนะให้คิดว่าเราซื้อมาใช้ ถ้าใช้ดีเราบอกต่อถ้าใช้ไม่ดีเราเก็บพับลงค่ะ นั่นคืออันนี้คือหลักนะหลักของเจ้านะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันเริ่มเห็นแบบบางคนบอกซื้อมาเยอะแยะขายไม่ออกนั่นนี่เราไม่ได้เป็นคนที่เราจะขายของนี่นาหมายถึงว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้านั้นใช่ไหมเราเป็นแค่หนึ่งในผู้รีวิวของที่เรามี เพราะงั้นเริ่มแรกก็คือรีวิวของที่เรามีดีกว่าค่ะที่เรามีในบ้านเจ้าเชื่อว่าทุกคนต้องมีอะไรสักอย่างแหละที่มีขายในแพลตฟอร์มนี้ ใน TikTok นี้มันต้องมีสักหนึ่งอย่างของในบ้านเราอะที่เราสามารถหยิบมารีวิวได้อะ อย่างเช่นอะอย่างน้อยก็คงจะมีช้อนส้อมบ้างแหละใช่ไหมล่ะก็มีเห็นไหมเราเริ่มจากรีวิวของที่เรามีเราใช้ก่อน มันจะได้ไม่ต้องแบบเสีย ไปกับ ของที่เราจะซื้อมาบางคนถ้าอยากเห็นแบบเห็นมันขายดีฉันซื้อมาบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยอย่าไปคิดว่าซื้อมารีวิวแล้วจะขายได้เลยให้คิดว่าซื้อมาใช้ค่ะ ซื้อมาใช้คิดอย่างนั้นนะทุกคนคิดอย่างนั้นดีค่ะไม่เครียดด้วยคือ ในหน้าทุกคนเป็นนะแรกแรกแรกที่เต้าทำอ่ะอุ้ยตื่นเต้นมากมีคนมียอดเข้าชม คลิกอะไรเงี้ยเข้าไปดูวันละเป็น10เป็นร้อยรอบนู่นน่ะจนตาจะบอดอยู่แล้วไปดู คือหลังๆมาต้องเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่เพราะไม่งั้น หนึ่งสมาธิจะสั้นค่ะ อันนี้จริงนะเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์ม คลิปมันสั้นๆใช่ไหม ถ้าเราเปิดดูเข้าออกนั่นนี่นั่นน่ะสมองปรับไม่ทันมันจริงแล้วมันเสียสมาธิจริงๆนะจริงๆบางครั้งมันมีเป็นช่วงหนึ่งที่ได้รู้สึกว่าจะพูดไม่รู้เรื่อง นั่นแหละแต่ตอนนี้ก็เริ่มปรับมาแล้วก็คืออย่าไปเครียดกับมันค่ะทำมันแล้วก็รีวิวของที่เราใช้นี่แหละ มันจะได้แบบไม่เครียดแล้วก็ ไม่เครียดแล้วก็เป็นให้คิดว่าเป็นงานอดิเรกหนึ่งที่เราแบบว่า อยากทำแล้วก็สนุกที่จะทำดีกว่า คือตอนแรกก็ไม่กล้าไลฟ์สดนะจะทำตามแคมเปญมีช่วงนึงที่เขามีแคมเปญไลฟ์สดมาแล้วก็เลยแบบชวนพี่ทำงานมาดูแล้วก็มาดูนะจะทำแคมเปญอันนี้จะเอาของรางวัลอะไรเงี้ยเนาะนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการไลฟ์สดเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่เสียงไม่เพราะจริงๆนะก็เลยไม่ค่อยกล้าออกสื่อมากแต่พอมาไลฟ์เนี่ยก็รู้สึกว่า พอไป rerun TikTok ข้อดีของ TikTok มันจะมีให้เราไปดูตรงศูนย์การไลฟ์ใช่ไหมก็จะมีบันทึกไว้อะค่ะ เราเอามาดูได้ว่าเราพูดยังไงเป็นยังไง มันก็ดีนะคือแพลตฟอร์มต้องรู้สึกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ดีในเรื่องของการใช้การตัดต่อนั่นนี่ก็ง่ายทำง่ายอ่ะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำง่ายใช้งานง่าย อันนี้พูดถึงนะพูดถึงข้อดีของเขานะคะแต่นั่นแหละถ้าพูดถึงเรื่องของการรีวิวของเนี่ยเรา รีวิวของที่เรามีก่อนในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองไปนะคะกับการซื้อมันต้องมีสักหนึ่งอย่างทุกคนลองหันไปมองข้างๆดูข้างๆชีวิตข้างๆมือเราเนี่ยมันต้องมีสักหนึ่งอย่างค่ะที่เราใช้จริง แล้วเรารู้จักมันจริงหยิบมันขึ้นมาแล้วก็ทำการรีวิวค่ะ นั่นคือจุดเราคิดว่าเป็นการน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่ไม่ต้องลงทุน ไม่แน่นะวันดีคืนดีการรีวิวแบบนั้นของเราอาจจะ mass ก็ได้คือตั้งแต่ตัวต้ยังไม่ได้มีคลิป mass อะไรนะ คือ อันไหนที่ตั้งใจทำมากๆน่ะยอดวิวไม่ขึ้นเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้สนใจกับยอดวิวแล้วค่ะคิดว่า ทำลงไปให้ตัวเองไป rerun ดูก็ได้หรือว่าทำลงไปให้เผื่อคนที่เขาอยากดูจริงๆดูก็ได้จริงเป็นหลัก10คนก็ไม่ซีเรียสค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเราเพราะว่า ทุกอย่างที่เราทำแล้วก็เรียนรู้เนี่ยต้องมองว่ามันเป็นประสบการณ์นะถ้าเราไม่ทำเราไม่รู้เลยว่าเราทำได้ หรือว่าเรามีความสามารถด้านนี้อะไรเงี้ยเนาะถ้าเราไม่ทำเราไม่รู้จริงๆนะแต่ก่อนต้องไม่มั่นใจในตัวเองเลยไม่กล้าไลฟ์หรอกไม่กล้าเห็นหน้าหรอกอุ้ยหน้าบวมอะไรเงี้ยแต่พอไม่ไลฟ์แล้วก็ไม่เห็นจำเป็นต้องอายเนาะเป็นการเหมือนไปพูดคุยกับ ใครสักคนแล้วกันที่พร้อมจะฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน เพราะว่าถ้าไม่อยากฟังก็แค่กดผ่านไปใช่ไหมล่ะ คือมันไม่ได้แบบบังคับให้ใครมาดูสักที่ไหนเราก็สามารถพูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดได้ นะคะ เป็นข้อดีนะไม่แล้วก็พูดด้วยความสุภาพแล้วก็ไม่คิด ไม่เครียดไม่คิดมากนะเป็นสิ่งที่ดี เพราะบางทีการได้พูดคุยกับคนที่ไม่รู้จักเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นการแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการพูดคุยที่ไม่ toxic แล้วกันเนาะก็ถือว่าก็ดีอะค่ะก็นั่นแหละที่อยากจะแชร์กัน แต่ในวันนี้พูดเยอะมากเหมือนกันนะทั้งเรื่องของการช่วงต้นก็คือเป็นเรื่องของทำกาแฟใช่ไหมล่ะช่วงแรกเราต้มกาแฟกันแล้วก็รีวิวเม็ดกาแฟนี่จะปักไว้ให้แล้วถ้าใครอยากได้เม็ดกาแฟก็ไปกดตะกร้าได้นะคะไปกดซื้อได้ ปักไว้ให้แล้ว คือราคาน้องอะถูกอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีโปรอะไรนะคือราคาเขาไม่ได้แพงค่ะตัวสีดำ250กรัม150บาทตัวนี้ก็250กรัม200บาทแต่ถ้าอยากจะได้ไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นมาก็เพิ่มแค่นั้นเอง อันนี้ก็คือเทคนิคต่างๆแล้วก็พูดคุยเรื่องกาแฟ ลามมาถึงทำแพนเค้กแล้วก็มาถึงจุดเริ่มต้นในการทำเบเกอรี่กับกาแฟของเต้าเนาะถ้าใครฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะ ก็สอดแทรกสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง <laughs> เนาะก็นั่นแหละค่ะเป็นการแชร์กัน เนาะสำหรับคนที่ดูอยู่ก็ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาเอาจริงๆนะ ถึงฟังหรือไม่ฟังไม่ทราบนะคะแต่การที่มีหนึ่งคนดูอยู่เนี่ยจะรู้สึกว่าอุ่นใจที่อย่างน้อยพูดไปก็ยัง มีเพื่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆ เนาะก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะวันนี้ เพราะไลฟ์มาจะ2ชั่วโมงแล้ว impossible สุดยอดไม่เคยไลฟ์นานขนาดนี้มาก่อนปกติ30นาที <laughs> ทำให้มันถึง30นาทีแล้วก็พอ พวกคลิปส่วนตัวก็รู้นะตัวนะว่าเป็นคนพูดเก่งพอสมควรแต่เดี๋ยวนี้แก่แล้วขี้เกียจพูดอะค่ะแต่พอได้มาไลฟ์ก็รู้สึกสนุกไปอีกแบบนะ ได้มาแบบ พูดแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรหมายถึงคิดมากอยู่แหละคำที่จะสื่อออกไปอะเพราะมันเป็นพื้นที่สาธารณะแต่หมายถึงว่าพูดออกไปแล้วไม่มีคนที่รู้จักตัดสินเราอะ ฟังจากสิ่งที่เราพูดแล้วก็เราทำ ประมาณนั้นนะก็เป็น feel ที่ดีนะคะก็นั่นแหละก็มาจากอีกในหนังสืออีกเหมือนกันแหละเนี่ยการที่แบบว่าได้มา deep talk กับคนที่ไม่รู้จักก็เป็นการบำบัดใจเหมือนกันนะคะก็ดีเหมือนกันนะดีนะเอาจริงๆก็เป็นการไลฟ์ที่รู้สึกว่า เพิ่มพลัง energy ในชีวิตให้ตัวเองเหมือนกันนะ คือไม่ได้เหนื่อยมากแต่หลายคนที่ไลฟ์แบบ 4-5 ชั่วโมงต้องนับถือนะจริงๆคนที่ไลฟ์แบบนานๆอ่ะก็คืออาจจะไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าเรามี งานประจำเนาะอาจจะไลฟ์ได้แค่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมาไลฟ์ได้แค่วันหยุดหรือว่าอย่างมากก็30นาทีหลังเลิกงานแต่เราก็ทำคลิปกาแฟอยู่ทุกวันอยู่แล้วถ้าทุกคนเห็นก็สามารถเข้าไปดูได้ไปกด กดสั่งของในตะกร้าได้ค่ะ แล้วก็พูดคุยแชร์ประสบการณ์กันได้นะสำหรับ คนที่เป็นมือเก่ากาแฟแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ให้เต้าบ้างนะคะ แล้วก็คือแบ่งปันประสบการณ์ในแง่ของ คนทั่วไปที่ทำกาแฟกินเองแค่นั้นเองไม่รู้ถูกหรือว่าผิด แต่สำหรับเต้าการทำกาแฟเนี่ย มองว่ามันอยู่ที่ความพอใจของตัวเรานะ ถ้าเราจะทำออกมาในรูปแบบไหนมันมีหลากหลายใช่ไหมคะ มันไม่จำเป็นต้องแบบ1 2 3 4เราอาจจะ1ข้ามไป 6 ไป 5 ไป 4 ก็ได้ มันก็เป็นสิทธิ์ของเรา เพราะว่านี่คือโฮมคาเฟ่เราทำเรากิน ไม่ได้ให้คนอื่นกินใช่ไหมคะ เราทำกินเองอะค่ะ ถ้าใครอยากจะเอา เทคนิคเราไปใช้ก็ได้เลยตามสะดวกตามใจชอบอะค่ะ แต่เราต้องคิดแบบนั้นนะที่มาแชร์กัน เดี๋ยววันนี้น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปทำภารกิจอย่างอื่นดีกว่าเนาะ เพราะ สี่ทุ่มครึ่งแล้วทุกคนก็น่าจะเริ่มง่วงแล้วหรือเปล่า ถ้าเป็นสายแบบอยู่เดย์อะอยู่เช้าอะค่ะ ถ้าใครแบบ นอน กลางคืนตื่นเช้าเนี่ยก็ สี่ทุ่มครึ่งก็ดึกแล้ว เพราะว่าถ้าเต้าอยู่กะเช้าเนี่ย ประมาณ 5 ทุ่มไม่เกิน 5 ทุ่มก็คือนอนแล้ว คือเลิกงานก็คือไปวิ่งเสร็จทำกับข้าว เตรียมของสำหรับวันถัดไป แล้วก็อาบน้ำนอนค่ะ มีแค่นั้นเลยแต่ละวัน เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมมาดูมาฟัง แล้วก็ขอบคุณ ที่คนที่อยู่กับเรามาจนถึง ละปิดไลฟ์เลยนะ ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้รู้สึกว่าฉันยังมีเพื่อนอยู่ อันนี้ขอบคุณจริงๆนะ เพราะว่า ก็ อันนี้ไม่รู้ ก็ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะแต่รู้สึก แต่ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก เดี๋ยววันนี้ก็จะขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หลับฝันดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็อาจจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย